สวัสดีครับเจอกันนะครับกับช่องนายช่างปลากัดลูกนอกนะครับ วันนี้นายช่างจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาตามหาพ่อพันธุ์ปลากันนะครับ วันนี้นายช่างจะพาเพื่อนๆมาดูพ่อพันธุ์ของมาเลเซียอีโปนะครับ ที่หลายๆคนนะครับอยากเห็นและก็ตามหาอยู่นะครับ วันนี้นายช่างนะครับเอาตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับ ต้องเป็นแบบไหนนะครับ พ่อพันธุ์ที่ดีนะครับ ต้องหัวหนานะครับ เพื่อนๆหัวหนาคอตันนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับการเป็นพ่อพันธุ์ปลานะครับ ก็คือเรื่องผิวหนังนั่นเองนะครับ เพื่อนๆผิวหนังคือปัจจัยหลักนะครับ เพราะว่ารุ่นลูกรุ่นหลานนะครับของปลานะครับ ถ้า พ่อพันธุ์ผิวหนังไม่ดีนะครับ ลูกมันก็ไม่ดีเช่นกันนะครับ นะครับ แต่ปลานะครับที่มีหนังหนานะครับ มันจะมีข้อดีข้อเสียของมันอยู่นะครับ เพื่อนๆข้อดีก็คือนะครับคู่ต่อสู้นะครับกัดเราไม่เข้านะครับ เราจะได้เปรียบตรงนี้นะครับ แต่ก็เสียของมันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องรอบนะครับ รอบกัดชั้นเชิงมันจะช้านะครับ มันจะออกแนวประเภทแข็งโต้ท้ายน้ำนะครับปลาประเภทนี้นะครับ นะครับสำหรับน้องๆนะครับ หลายคนนะครับ ทักถามนายช่างว่านะครับ พี่นะครับปลากัดนะครับ เราควรยืนพ่อพันธุ์นะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ สำหรับนายช่างเองบอกเพื่อนๆได้เลยนะครับสำหรับพ่อพันธุ์นะครับ อยู่ที่เรานะครับจะรัดวัยไหนครับวัยหนุ่มก็สามารถรัดได้นะครับ เพราะว่าปลานะครับสามารถผสมพันธุ์ได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เรานะครับไม่ต้องรอนะครับ ปล่อยถึง2ปีหรือว่า15เดือนนะครับ บางที่นะครับเขาจะไว้ให้พ่อพันธุ์มีอายุเยอะนะครับ ถึงจะผสมพันธุ์นะครับ แต่สำหรับนายช่างนะครับนายช่างคิดว่านะครับ ส่วนตัวนายช่างเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ผมคิดว่านะครับ มันอยู่ที่สายพันธุ์ปลามากกว่านะครับ ปลาจะเก่งไม่เก่งนะครับ อยู่ที่สายพันธุ์นะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ นะครับสำหรับวิธีนะครับ คัดสรรพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อันนี้อยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ว่าชอบนะครับ รูปปลารูปทรงแบบไหนนะครับ เพื่อนๆปลากัดนะครับ มีหลายทรงมากนะครับ แต่พิมพ์นิยมสำหรับประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆหัวหนาคอตันนะครับ กระดูกมันจะแข็งแรงกว่าประเภทยาวนะครับ เพื่อนๆนะครับ สิ่งสำคัญสุดนะครับสำหรับการผสมพันธุ์ปลากัดนะครับ ก็คือนะครับ แม่พันธุ์นะครับ เพื่อนๆแม่พันธุ์ดีนะครับน้อยนะครับที่เขาจะให้เรามาต่อยอดนะครับ แต่ก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะครับสำหรับแม่พันธุ์ดีๆนะครับ นะครับนายช่างเองนะครับ ก็สั่งเข้ามานะครับ บางครั้งนะครับ ชุดเก่งๆนะครับ ตัวเมียนะครับไม่ได้นะครับ แต่บางครั้งนะครับเขาแบ่งให้เรานะครับ เพื่อมาต่อยอดนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับ บางครั้งก็ผิดหวังเหมือนกันนะครับสำหรับปลานะครับที่เขาให้มานะครับ อันนี้นะครับอยู่ที่เราล้วนๆนะครับ ว่าเราจะจับคู่พ่อแม่พันธุ์นะครับ ได้ดีขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจับพ่อแม่พันธุ์ดีนะครับ รุ่นลูกนะครับ โอกาส 80% เลยนะครับ จะออกมาดีและผิวหนังดีนะครับ การผสมพันธุ์ปลากัดนะครับเพื่อนๆนะครับต้องเน้นผิวหนังนะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับพ่อหรือแม่พันธุ์นะครับต้องให้ผิวหนังหนานะครับถ้าเกิดว่าเราเอานะครับพ่อแม่พันธุ์ผิวหนังไม่หนานะครับรุ่นลูกมันก็จะบางนะครับเพื่อนๆให้เรานะครับพยายามหาพ่อพันธุ์นะครับที่มีผิวหนังหนานะครับมายืนกับแม่ผิวคุ้มตัวก็ได้นะครับเพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องหนาทั้งคู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหนาทั้งคู่นะครับมันจะ เป็นผลดีนะครับเพื่อนๆลูกจะออกมาหนา 90% เลยนะครับเพื่อนๆลองทำดูนะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ของนายช่างนะครับที่คัดสรรมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนี่ก็จะเป็นชุดB12 ของ อีโปนะครับ B12 อีโปของพี่วองนะครับชุดนี้นะครับเป็นปลาแข็งโต้นะครับกัดช้านะครับกัดช้าแต่ท้ายน้ำโคตรแรงนะครับเพื่อนๆท้ายน้ำพายุเลยนะครับชุดนี้ผลงานดีมากนะครับพลาดน้อยนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นชุดW8 นะครับ W8 ตัวนี้นะครับก็นะครับผลงานค่อนข้างดีนะครับ W8 นะครับ มีแพ้นะครับแต่แพ้น้อยนะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นปลาชั้นเชิงนะครับเป็นปลาคนจีนเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับผมชอบนะครับเพราะว่าการกัดนะครับ กัดเพื่อนกัดมัน1ครั้งนะครับมันเอาคืน3ครั้งนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ W8 นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่นะครับ อยากผสมพันธุ์ปลานะครับไม่รู้จะหาพ่อพันธุ์แบบไหนนะครับผมแนะนำนะครับให้เหมือนในคลิปเลยนะครับปลาทุกตัวที่ผมลงนะครับเป็นพ่อพันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับเป็นปลาที่นะครับเกรดดีมากนะครับ ผิวหนังหนานะครับหัวหนาคอตันกระดูกแข็งแรงนะครับสำคัญมากนะครับเพื่อนๆในการทำสายพันธุ์นะครับ เรานะครับต้องหาปลาที่ดีนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าหาปลาไม่ดีขึ้นมานะครับ มันจะเสียเวลาต่อเรานะครับเพราะว่าเราเลี้ยงปลากัดนะครับเราต้องใช้เวลานะครับกว่าจะขายได้นะครับต้องให้อาหารมันนะครับทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับคิดเอาดูนะครับเพื่อนๆระยะเวลานะครับ 5-7 เดือนนะครับเราอยากเสียเวลาหรือไม่นะครับ ให้เพื่อนๆหาพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับประเภทนี้เลยนะครับจะออกมาดีมากนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะมีคำถามนะครับพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับเราจะหาที่ไหนนะครับอันนี้นะครับผมแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปที่สนามหรือไปที่บ่อนปลากัดนะครับไปดูตัวที่เขากัดแล้วนะครับเราขอซื้อเขานะครับเขาขายแน่นอนนะครับอยู่ที่เรานะครับเจรจานะครับว่าจะซื้อกันนะครับราคาเท่าไหร่นะครับปลาบางตัวนะครับที่กัดราคานะครับหลักหมื่นหลักแสนนะครับ พ่อปลาที่กัดแล้วนะครับเขาจะขายกันอยู่ประมาณตัว 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่านะครับ ปลานะครับคนกัดนะครับเขาจะไม่เอาไว้นะครับเขาจะขายต่อนะครับให้เรารีบไปซื้อเลยนะครับหาดูตัวที่ผิวหนังดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสนิทกันนะครับเราอาจจะซื้อไม่แพงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่สนิทกันนะครับราคาอาจจะสูงนะครับสำหรับพ่อพันธุ์ปลาที่ดีนะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่ไม่มีเวลานะครับ ไม่รู้นะครับจะหาพ่อปลาแม่ปลาที่ไหนนะครับ สามารถนะครับทักถามผมได้นะครับ แต่อย่างน้อยนะครับต้องสั่งล่วงหน้านะครับ เพื่อนๆ2 สัปดาห์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสั่งปั๊บจะเอาเลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าพ่อปลานะครับผ่านสนามนะครับ เราต้องใช้เวลานะครับ ใช้เวลาพักฟื้นปลานะครับ ไม่ใช่ว่าปลากัดแล้วนะครับ ผมจะส่งให้ลูกค้าเลยไม่ใช่นะครับ ผมต้องให้ปลานะครับ แผลหายก่อนนะครับ ถึงจะส่งลูกค้าได้นะครับ ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ปลาที่ผมส่งนะครับ เป็นปลาคัดผ่านสนามทุกตัวนะครับ ผมเองนะครับจะมีทีมอยู่นะครับ เดินสายกัดนะครับ อยู่ที่สายใต้นะครับ มีแพ้มีชนะนะครับ ถ้าตัวไหนชนะนะครับ ผมเองนะครับก็จะล็อกเป็นพ่อปลาไว้นะครับ ไว้ผสมพันธุ์นะครับ แล้วก็นะครับอาจจะแบ่งให้คนที่สนใจนะครับ แต่เหมือนที่ผมพูดนะครับ อย่างน้อยนะครับ พี่ๆน้องๆที่สั่งปลานะครับ ต้องสั่งผมล่วงหน้าอย่างน้อย 2 อาทิตย์นะครับ เพื่อนๆผมจะได้จัดเตรียมปลาไว้ให้นะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คัดสรรคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ปลาลูกนอกนะครับ ที่ผิวหนังดีนะครับ เข้าตำรานะครับ ทุกตัวสวยมากนะครับ เพื่อนๆวันนี้นายช่างก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมและรับฟังนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกำลังใจให้ช่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ